วิธีตั้งค่าเรือนไมล์ MSX นะครับผม ก่อนอื่นการตั้งนาฬิกานะครับผมให้เพื่อนๆกดปุ่ม 2 ปุ่มนี้พร้อมกันกดค้างไว้นะครับผมจนนาฬิกากระพริบแล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยเสร็จแล้ว ก็ตั้งได้ตามใจชอบเลยนะครับ เวลาเท่าไหร่ คือนาฬิกาตัวนี้จะมีแค่ 12 ชั่วโมงนะครับ ใช้เป็น PM AM นะครับผม แต่ก็ไม่ได้มีบอกนะ PM AM ก็ให้เพื่อนตั้ง 12 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ก็สมมุติเป็นเวลา 4 ทุ่มนะครับ ก็ตั้งไปที่เลข 10 นะครับ กดตัวนี้จะเป็นเลื่อนตัวเลขที่กระพริบอยู่นะครับ เริ่มหนึ่งใหม่นะครับ จะมีแค่ 12 ชั่วโมง ก็ตอนนี้สมมุติ 4 ทุ่ม ก็ตั้งไปที่เลข 10 นะครับผม แล้วก็เลื่อนมาแถบนาทีให้กดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแถบนาทีนะครับ ก็กดเลื่อนตรงนี้นะครับ จะเอากี่นาทีนะครับ 4 ทุ่ม 5 นาทีนะครับ ถ้าโอเคแล้วก็กดตัวนี้นะครับ มันก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่ก็คือเป็นวิธีการตั้งนาฬิกา ส่วนต่อไปนะครับผมสมมุติเราอยากจะตั้งทิปนะครับ อันนี้คือระยะไมล์รวมนะครับ 26,000 กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นทิป A นะครับ ตัวนี้เผอิญผมรีเซ็ตไปแล้วนะครับ ทิป A ก็คือการจับทิปนะครับผมจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งถ้าเราอยากรู้ว่าจากจุดที่เราขับอยู่ไปถึงจุดนั้นกี่กิโลเมตรนะครับ ปกติจะขึ้นเป็นทิปนะครับผมจะเป็นขึ้นเป็นตัวเลขเป็นประมาณ 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะขึ้นเป็นตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิดสมมติยังไม่ได้รีเซ็ตก็จะขึ้นสมมติ 200 กิโลนะครับ ก็จะกดค้างตัวนี้นะครับ กดค้างไว้ปื๊ดนะครับผม มันก็จะพริบ มันก็จะมาเป็น00นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราอยากเริ่มใหม่นะครับ กดอีกทีก็เป็นทิป B นะครับ จะมี 2 ทิปให้นะครับ ทิป B ก็ประมาณนี้ครับ กดเลื่อนไปก็เป็นระยะไมล์ปกตินะครับ ลูกเล่นก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรือนไมล์ MSX นะครับ ก็ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชมนะครับ ต้องขอขอบคุณมากจริง ๆ เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ